โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟของพระบรมราชวังของเซิร์ฟหมีนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน renovate ก็คือไม่ใช่ของเราเอง มันจะเป็น map ของ หมีนะครับ ช่อง Nuranipooh เขาไม่มีคลิปอยู่ในเครื่อง แต่ว่าอันนี้จะเป็น เซิร์ฟของเรานั่นแหละ แต่ว่าเขาเอาไป renovate ใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดวังเลย ก็คือแบบ วังก็คือมันจะมี ทำเป็นหลังคาสีทั้งหมดอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คือสวยมาก ก็คือแบบ คือเห็นแล้วแบบอยากจะทำใหม่ให้หมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับวังเราก็คือ อีกไม่ช้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะแก้ใหม่ทั้งหมด ไม่ให้เหลือ ก็คือเห็นเซิร์ฟหมีมันเป็นแนวทางที่ดีแล้ว โหแม่งสุดยอดมาก ไปนั่งบรมสถิตก็ไอ้นี่หมดเลย ก็คือ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเราก็จะทำอย่างนี้บ้างนะครับ แก้แม่งให้หมดเลยทุกอย่าง ไปนั่งบรมสถิตแม่งก็แก้ทุกอย่างเลย เอาละครับ ก็พูดถึงเรื่องการ renovate พระบรมราชวังจริงๆ original จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้บ้างก็คือแบบแก้ทรงหลังคาทั้งหมดให้เป็นสีๆได้ข่าวว่าทำโถงกลางแล้ว อันนี้คือโถงกลางพระที่นั่งนะครับ เหยียดแช่ พระที่นั่งบรมสถิตครับ คือแบบเห็นเขาทำแล้วแม่งสุดยอดมาก เราก็ต้องทำตามบ้างนะครับ โถง โถงพระที่นั่งบรมสถิตยมโหฬาร ไปหาแบบมาจากอะไรวะ ภาพของ งานพระราชพิธีฉลองศิริราชของรัชกาลที่9 เย็ดเคโคตรโหดเลย อันนี้นะครับหมีนะครับ หนูรันนิภู มาแล้วเจ้าของเซิร์ฟ บอกก่อนว่าอัดนะ โอเค สระอะอีกตัวหนึ่ง โอเค แต่มันคงคอไม่ได้เพราะว่ามีอยู่เครื่องเดียวตอนนี้ สุดยอดมาก คือ อยากให้เขามาทำให้นะครับ มาช่วยเป็นแม่กองในการสร้างกัน โอ้โหให้นั่งองค์นี้แบบสุดยอด โหแล้วแม่งไม่มีโถงต้อนรับด้วยชิบหาย หาแบบมาจากไหนเนี่ย โหดมากอ่ะ อันนี้อ่านว่าไปนั่งบรมสถิตยมโหฬารนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นโถงหลังพระที่นั่งจักรีท้องพระโรงหลัง มีบันไดเลื่อนด้วย เย็ดโดโคตรโหดเลย พอออกไปที่ท้องพระโรงนะครับ แม่งก็จะเป็นท้องพระโรงหน้า ท้องพระโรงกลางไว้นั่งจักรี ไหนๆหันหลังไปดูดิ หันหลังไปดูดิ นี่ครับ แม่ง ระเบิดผนังใหม่มาเลยนะครับ ทุกสิ่งอย่าง คือต้องรีบอัดอะก่อนเซิร์ฟจะหลุด สัญญาณเน็ตแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้อะไร Miss Universe อ๋อ ก็ไปหาภาพข้อมูลมาจากงานไอ้นี่นะครับ ไปดูมุกสันเนี่ย มุกสันพระที่นั่งจักรีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาสร้างส่วนของพระวิมานไว้หรือเปล่า โหดจัด ก็คือต้องยอมรับนะครับ แม่งเหนือกว่าจริงๆ ทำให้เราแบบมีไฟในการรีโนเวทวังของตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับอันนี้ไม่ใช่ผลงานเรานะครับ จริงๆ ไม่ใช่ผลงานของเราแน่นอน เพราะว่าเป็นของเขาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็คือแบบเขาเอาแมปของเราไปทำใหม่นะครับ คือแบบตอนที่ครั้งก่อนที่เราแจกแมปไปเนี่ย แล้วเขาก็เอาแมปของเราไปทำใหม่ทั้งหมดนะครับ สวยกว่าเดิมอีก อันนี้จะเป็นพระวิมานนะครับ พระนั่งจักรีมหาปราสาท ส่วนตรงมุกสันก็เป็นอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้นะว่าแบบ มันกินพื้นที่ลงมาอย่างเงี้ย มันจะถูกต้องตามแบบหรือเปล่า ชั้นบน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนของเพดานชั้นที่2นะครับ พระนั่งจักรีมหาปราสาท แล้วตรงนี้คือปิดหมดเลย สร้างโหดมาก เป็นส่วนปิดตายครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ตรงนี้ก็น่าเป็นออฟฟิศหลวง คือแบบเป็นการรีโนเวทที่โหดร้ายไม่เกรงใจเจ้าของมากเลย คือข้อหาที่เขาเอางานเราไปรีโนเวทนะครับ เราก็เลยจะจัดการให้เขามาทำในเซิร์ฟเราใหม่บ้าง ไม่ให้น้อยหน้านะครับ โหดมากมีเปียโนด้วย ละเอียดนะเนี่ย ไปอ่านจากหนังสือมาหมดเลย ไปที่นั่งอะไรนะ ตรงนี้ไปที่นั่ง โอ้ ไม่ใช่ละ มันมีอันนี้ โอเค ห้องจัดแสดงนะครับ หรูมาก หรูมาก มีเปียโนด้วย เปียโน เปียโน มีอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกพระที่นั่งอะไรนะ ชื่อ จำได้ว่า แมปเราจะเขียนชื่อพระที่นั่งไว้ตรงนี้นะครับ มันจะชื่อว่าพระที่นั่ง อ๋อ เขาทุบไปแล้วเหรอ อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ ชื่อของพระที่นั่งตรงนี้นะครับ ชื่อว่า พระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปบัตินะครับ อยู่ทางด้านตะวันตกของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้านหลัง ส่วนนี้พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์นะครับ เป็นห้องจัดเลี้ยงนั่นเอง โคตรสวยเลย เคแบบ ไม่น่าปล่อยไว้ นะครับ ไม่น่าปล่อยไว้ให้ แล้วก็มีห้องครัวด้วย โหดร้ายจริงๆนนคุงจอยเกมมาสวัสดีนนท์โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ก็นี่คือคลิปSUNGDAตอนทัวร์นะครับ คลิปนี้แบบมันทำให้เราได้มีแรงบันดาลใจในการ ทำวังใหม่ให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่า เขาใช้เวลานานแค่ไหนในการทำใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท คือแบบต้องพูดตามตรงว่า โครงสร้างภายนอกเป็นของเรานะครับแต่ว่าการตกแต่งภายในนี่คือแบบเพิ่มมาเยอะมาก นี่นะครับนอกจากพระที่นั่งจักรีแล้วเขาก็ยังทำพระที่นั่งดุสิตด้วย โห นี่คือทำแบบรัชกาลที่5เลยเหรอเนี่ยมีพวกเต็นท์พวกนี้ด้วย แบบโหดร้ายจริงๆพระที่นั่งจักรีนะครับ เป็นงานเราครึ่งหนึ่งนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของเขา ถือว่าเกินครึ่งอ่ะ นี่ครับเราก็ไม่รู้โอ้ยสร้างละเอียดมากเลย มีหอคอยตรงนี้ด้วย ก็คือเราอัดคลิปไว้จะดูด้วยนะครับ ห้องไพรเวทนี่แต่งล่าสุด อ๋อห้องไพรเวทก็ประมาณตรงเนี้ยฝั่งนี้ โห ไอหอคอยนี่คือเราไม่ได้สร้างไว้นะ ข้างในมีอะไรอ่ะเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดทางเชื่อมนั่นเอง เมื่อกี้เข้าไปพระที่นั่งบรมสถิตแล้ว ก็ยังมีหลายส่วนนะครับที่เขายังไม่ต่อเติมนะครับเนื่องจากว่าไม่รู้ข้อมูลแต่ก็ โคตรโหดแล้วแหละโหดมาก อะไรจุดอะไรที่สำคัญก็คือแบบเติมไปหมดเลย เอาละจะเข้าไปพระที่นั่งพิมานรัตยาดู เฮ้ยนั่นอะไร <laughs> นั่นอะไรวะ นั่นอะไรวะ อ๋อพระแท่นบรรทมเหรอมันดีที่ไม่เขียน ระวังติดคุก พระที่นั่งพิมานรัตยานะครับเป็น ที่สรงน้ำพระบรมศพส่วนนี้ก็คือแบบที่ตั้งพระโกศนะครับตอนนี้ยังมีพระโกศตั้งไว้อยู่ ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนั่นเอง ก็นี่คือพระโกศของรัชกาลที่9นะครับ เขามาทำใหม่หมดเลยพระแท่นสุวรรณเบญจดล โอ้โหอันนี้คือแบบเวอร์ชั่นแบบปรับปรุงมากทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเราทำอ่ะเราก็ต้องการแจกแมตช์ล็อต2เนี่ยคือเราก็ต้องเปลี่ยนแบบตามที่หมีเขาทำเนี่ย แต่ว่าเราจะเอาให้เป็นสไตล์ของเราผสมผสานด้วยไม่เอาของหมีมันทั้งหมด ก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนคอยติดตามดูนะครับว่าวังของเราอ่ะมันจะเป็นยังไง คงไม่เป็นอย่างนี้แบบ 100% นะครับ ก็คือเราต้องรักษาช่างศิลป์ตัวเองเอาไว้บ้าง ศิลปกรรมของตัวเอง อย่างเช่นตรงเนี้ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราก็ต้องคงไว้นะครับของตัวเรา คือจะพยายามให้แบบรักษา สิ่งที่เรามีให้มากที่สุดนะครับ เราไปนั่งโคตรสวยเลย ไปนั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท ไปนั่งดุสิตปราสาท โอ้โห แสบตาเลย แบบมันจ้าขึ้นมาแบบจังๆ ลูกตาแทบพังนะครับ โหเย็ดโด ต่อไปก็ พระที่นั่ง ดุสิตาภิรมย์นะครับ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระที่นั่ง ต่างๆในพระบรมมหาราชวังนี้ พระที่นั่งหมู่พระมหามณเฑียรนะครับ วัดพระแก้วก็เอียงเหมือนเดิม <laughs> อันเนี้ยเหมือนเดิมเลย ก็คือเขายังไม่ทำนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ให้หมีไป เซิร์ฟนี้ให้หมีชนะไปเลยนะครับ โอ้พระที่นั่งอมรินทร์นี่คือสวยมาก พอเปลี่ยนหลังคาแล้วอะ ด้านหลังพระที่นั่งจักรีมีโถงอีกนะครับ โอ้เยดโด เปลี่ยนฉัตรหมดเลย มีแบบอะไรวะ มีที่กั้นด้วย มีผ้าม่านด้วยพระวิสูตรนะครับ โอ้เศวตฉัตรมี ดอกระยะ ห้อยตุ้งติ้ง มาหัวตุ้งติ้ง พวกนี้เต็มไปหมดเลย เย็ดโด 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 พระที่นั่งไพศาลทักษิณก็เหมือนเดิมนะครับ จะบอกว่าพระที่นั่งไพศาลทักษิณก็คือที่แมปที่เราแจกเราสร้างผิดนะครับ เราได้ทำการรื้อผนังตรงเนี้ยเข้ามาไว้ตรงนี้แล้ว แล้วก็ทำให้ วิหารสยามเทวาธิราชแบบเล็กลงนะครับ ให้มันถูกกับขนาดจริง แต่ก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละ เรามาดูนะครับว่า หมีได้ทำการเปลี่ยนอะไรไปบ้างเรื่อง โคตรเยอะนะครับ นี่พระนั่งจักรพรรดิพิมาน จักรพรรดิพิมาน โอ้โห มหามณเฑียร โคตรหรูเลย ดูแบบมีชาติตระกูลมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เห็นแล้วว่าอยากทำมาก ส่วนพระที่นั่งพระปัดซ้ายพระปัดขวายังเหมือนเดิม เปลี่ยนนานอยู่นะเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเสร็จนี่สวยแน่นอน คือเราอยากเปลี่ยนตามมาก เห็นเซิร์ฟนี้แบบไม่ยอมนะครับ สวยมาก สวยมาก อัดคลิปด้วยความหมั่นไส้นะครับ <laughs> อัดคลิปด้วยความหมั่นไส้ แม่งบังอาจทำเกินหน้าเกินตา ไม่เป็นไรครับ ยังไงเขาก็ต้องมาเป็นลูกมือช่วยในการ รีโนเวทพระราชวังของเรา ข้อหาทำให้ทำสวยเกินหน้าเกินตาเกินไปนะครับ เราไม่ยอม เราจะไม่ยอมนะครับ ช่องเราจะไม่ทน ก็ถามว่าทำไมเราไม่ยอมเอาแมปเขามาทำนะครับ เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่เขาบูรณะยังไม่ตรงใจเรามากเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงก็ต้องแบบทำใหม่อยู่ดีนะครับ จะได้เป็นผลงานเรา 100% แล้วก็ให้หมีมามีหุ้นส่วนร่วมนิดนึงก็พอ มันจะได้รักษาภาพลักษณ์ของเราได้ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือยังไม่รื้อ มันเป็นบันไดเวียนนี่หว่า โห ก็คือบางอย่างมันยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือรอบนอกห้อง โอ้โห นี่คือเหมือนกับปูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ชอบส่วนของห้องโถงไว้นั่งบรมสถิตมาก คือแม่งโหดเกินหน้าเกินตาไปแล้วเนี่ยไปนั่งบรมสถิตยมโหฬาร ตะกี้เข้าไปที่ไหนแล้ววะเนี่ย เข้าไปที่ หมู่พระมหามณเฑียรแล้ว เข้าไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้ว เข้าไปที่พระที่นั่งจักรีแล้ว มีตรงไหนอีกเนี่ย เชี่ยแม่งโหดมาก โหดจริงๆ คือหลายคนอยากให้วังเราเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือภาพที่เราควรจะเป็น แต่ยังไงเราก็คงไม่โหลดเขามานะครับ ไม่โหลดของหมีกลับมาแน่นอน ก็คือจะปล่อยให้หมีทำงานของเขาไปนะครับ แต่มันคือสวยมาก คือแม่งเกินไปแล้วอะ มันจะมากเกินไปแล้ว มันจะมากเกินไปแล้วนะ เห็นอย่างนี้แม่งยอมไม่ได้จริงๆ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเซิร์ฟพระบรมราชวังนะครับ เราจะทำการปรับปรุงให้แม่ง คล้ายคลึงอย่างเงี้ย ให้สวยกว่านี้ <laughs> วันนั้นเราจะพังงาดไฟครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่รอการแจกแมปพระบรมราชวังรอบ2นะครับ ก็จะบอกไว้ว่า รอไปดีกว่า เพราะว่าเราจะทำให้มันถูกต้องตามไอ้นี่มากที่สุดนะครับ ก็คือยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนสีหลังคาทั้งหมด อยู่แล้ว เปลี่ยนให้หมดเลย ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับ เผื่อใครเลื่อนมาดูท้ายคลิปประมาณเนี้ย ก็ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ใช่เซิร์ฟของเรา มันคือเซิร์ฟของเราที่เขาเอาไป renovate ใหม่นั่นเอง แม่งเยอะไปแล้วอะ ไปนั่งอมรินทร์วินิจฉัยนี่คือสุดยอดมาก ถึงกี่โมงครับพี่ก็ เอาให้ทั่วๆ แม่งคือการ renovate ที่กินเกินหน้าเกินตาเราเหลือเกิน มีทหารด้วยนะครับ ลืมไป มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ประมาณว่า detail เล็กๆเขาก็เอานะครับ อย่างเช่นรถตู้พวกเนี้ย รถรางรถบัสพวกเนี้ยเขาก็เอา เหยียดแค่เหยียดแค่เซิร์ฟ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  ไม่ เอาไงดีวะ แม่งหลุดอะ ไม่ใช่หลุดดิ ไม่เหมือนค้าง โอเค map โหลดแล้ว นี่นะครับ พวกรถตู้ รถแบบพระที่นั่งอะไรต่างๆ เขาก็ทำขึ้นมานะครับ แล้วข้างในแอบเขียนป้ายว่าอะไร วัดพระแก้วกำลังเริ่ม renovate ไอ้ยะ กำหนดการขอความร่วมมือในการเดินทางเข้าท้องพระโรงกลางทีละคนให้ดูเป็นพิธี เดินทางไป มีชะลออยู่ที่นั่นทักทายเสร็จให้เลี้ยวขวาอะไร <laughs> เวลคัม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เข้าไปที่ท้องพระโรงกลาง โอ้ย ปิดประตูใส่หน้าอีก จมูกดังแทบหัก มุกกระสันซ้ายขวาไว้หน้าจักรี โอ้โห นี่ครับ มุกกระสันไว้นั่งจักรีมหาปราสาท ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมนะครับ ตรงนี้ เอา ตรงนี้อัศจรรย์เสือทำไมเขาปิดประตูไว้อะ งง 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 แล้วก็จะมีอ่างแก้วด้วย ตรงนี้จะเป็นอัศจรรย์เสือนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามจะเป็นอ่างแก้ว โอ้ สุดยอด มีไม้ไผ่ด้วย มีสระน้ำด้วย อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมด โอ้เย่ คือมันต้องทำอีกเยอะเลย จริงๆนะครับ ไปนั่งจักรพรรดิพิมานก็ด้วย เปลี่ยนสันหลังคาก็จะสวยขึ้นละ ส่วนศิวาลัยก็คือยังไม่ทำนะครับ ยังเหมือนเดิม ยังคงรูปเดิม ถ้าวัดพระแก้วเขาทำแล้วแม่งจะเหลืออะไรวะเนี่ย สวยมาก ไฟหน้าศิวาลัยก็ต้องทำใหม่นะครับ เยอะเลย ก็คือแมปนี้เราต้องขอร้องนะครับ ไม่แจก ไม่แจก เพราะว่าเจ้าของไม่ใช่เรานะครับ อีกอย่างถ้าเป็น ก็คือแบบไม่อยากให้หมีแจกแมปที่ใครนะครับ มันสำคัญมาก เดี๋ยวจะเป็นการไอ้นี่มากเกินไป ก็คือแมปที่เราแจกนะครับ พระศรีรัตนเจดีย์ยังไม่เสร็จ อ้าว มีการรื้อตามเราด้วย พระศรีรัตนเจดีย์ก็รื้อ <laughs> โอ้โห รื้อแบบไม่เห็นอะไรเลย ก็คือเหมือนกับจะรีโนเวทตามที่เราลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ต้องดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ของหมีมันจะ ทำออกมาในรูปร่างลักษณะยังไง โอ้ คือคลิปนี้ก็ 18 นาทีก็พาชมทั่ว โอ้ มีต้นไม้ด้วย ละเอียดดี ชอบแต่สัตว์ชอบมาก มีต้นไม้ด้วย เหมือนของจริงเลย เป็นพ็อปตกแต่งที่สวยมาก 51% โอเค นี่ครับ อยากเปิด render สุดๆเลย แต่ว่าเกรงว่าเครื่องมันจะพัง ไปนั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทเขาเปลี่ยนเป็นเครื่องหมดอย่างนี้หมดเลยอะ เป็นหินหยาบหมดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพาชมทั่ว สิ่งที่ เป็นอนาคตของพระบรมราชวังเรานะครับ ก็คือเราจะลงพระบรมราชวังในธีมที่แบบ ไม่มีพระราชพิธีนะครับ คือเราจะแจกแบบล็อต2หลังจาก พระราชพิธีถวายพระเพลิงเลยนะครับ ก็คือเราจะรื้อพระแท่นสุวรรณเบญจดลของรัชกาลที่9ในพระที่นั่งดุสิตออกทั้งหมดนะครับ ให้มันแบบเป็นพื้นที่เหมือนกับไม่มีพระราชพิธีอะไรทั้งนั้น เป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับ ไม่มีพิธีอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พระที่นั่งจักรีก็คือไม่มีพิธี ไม่มีแบบ งานเลี้ยงอะไรทั้งสิ้น คือเราจะทำแบบเป็น เทศกาลเปล่าๆเลย คือแบบ ไม่ใช่ มีพิธีพระบรมศพหรือว่าการบรมราชาภิเษกทั้งสิ้นนะครับ คือเราจะสร้างเป็นที่เปล่าๆ ไม่มีทหารประจำการ อะไรพวกนี้เลย แต่ก็คือที่เปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนพวกโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม แล้วก็ พวกนี้เนี่ย การตกแต่งภายในทั้งหมดให้มันดูอลังการยิ่งขึ้นนะครับ ใครยังอยู่ในเซิร์ฟอยู่บ้าง มี3คนนะครับ ไปนั่งสนามจันทร์ โอ้โห ยังมี ตรงนี้มีที่เลี้ยงบอนไซด้วย สุดจริง ตรงเนี้ยจริงๆมันมีที่ปลูกต้นไม้ด้วย สุดๆไปเลย ไปนั่งอมรินทร์วินิจฉัย โอ้โห พระสงฆ์ ห้องไพรเวทด้านซ้าย ห้องไพรเวทด้านซ้าย โอ้โห ฝั่งนู้น คือรู้สึกว่าไปแล้วนะ ด้านซ้ายหรือขวา นี่คือด้านขวานะ อ๋อ ด้านซ้ายอยู่นี่ โอ้โห ห้องไพรเวทด้านซ้าย ห้องไพรเวทก็คือออฟฟิศหลวงนั่นแหละ เป็นที่ทำงานของรัชกาลที่5 ตอนที่ยังประทับอยู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สุดยอดมาก คือตกแต่งไว้ในโคตรสวยเลย โอ้ยเตียงสีเหลืองด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะครับ คือแบบอัดด้วยความหมั่นไส้ประมาณนั้น คือทำไมมึงทำสวยกว่ากูประมาณนั้นนะครับ ไม่เป็นไร เราจะกลับมาพังงาดฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือที่อัดคลิปนี้ก็เพื่อจะให้รู้ว่า แมปพระราชวังเราอ่ะคือยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องรีโนเวททั้งวังใหม่ เพื่อที่จะไม่เป็นการน้อยหน้าไปนะครับ ก็คือเรายอมทำทุกอย่างให้มันสมจริงมากที่สุด ไม่ว่าจะใช้เวลากี่วันกี่ปีเท่าก็ตามนะครับ พระบรมราชวังจริงๆใช้เวลาสร้าง3ปี แต่ว่าพระบรมราชวังใน Minecraft ครับอาจจะใช้เวลามากกว่า3ปีด้วยซ้ำ เพื่อที่จะสร้างให้เหมือนที่สุด ก็ต้องขอให้ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ก็คือ ที่เรามาวันเนี้ยก็ เป็นเรื่องที่แบบ สุดยอดมาก เราก็ต้องรีโนเวทให้ได้เท่านี้นะครับ ให้ได้มากกว่านี้ด้วย ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้ถึงที่สุด แล้วก็จะแจกแมปกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะรอวันนั้นอยู่นะครับ เอามาให้ยั่วน้ำลายก่อน ก็คือยังไงเจ้าของเซิร์ฟก็ต้องมาช่วยเรานะครับ มาช่วยเป็นแม่กองในการบูรณะวังของเราทั้งหมด ก็คือเราจะ ทำในช่วง ประมาณปีหน้านะครับ จะเริ่มรีโนเวทพระราชวังทั้งหมดในปีหน้า เริ่มทุบตั้งแต่วัดพระศรีรัตนศาสดารามไล่มายันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทศิวาลัย มหามณเฑียร จักรีแล้วก็ดุสิต ก็ ต้องฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี บ๊ายบาย เย้ โอเค จบกันด้วยภาพสวยๆ ภาพนี้นะครับ ไปนั่งจักรีมหาปราสาท